จะเป็นหยังคือมวนแห่งเลยสั่ง
มามามาพี่มวนก็พอเฮ็ดยามแรงนี่เอามาเบิ่งดิ
อีหยังล่ะวันนี้ โอ้ยเพิ่งขอเฮ็ดยามแลง้
โอ ยจะเด็ด
มาแวะเบิ่ง
พี่ครับดีใจหลายจนบ่มีแฮงยางครับ
เอ้ยก่อใหญ่จ้ะพ่อปนเลย
นี่
อ้าวมาเริ่มเก็บน้ำซางเลยจ้ะบ่ได้พกมีดพกหยังมาแล้วจ้ะ เฮ้ย
โอ้ย
มันเน้นนะจ้ะ
โอ้ยหักมาเลยครับ
เอ้ ยเฮ็ดกอกอหนาเลง
นี่ว่า โอ้
เห็นเพิ่นอยากออกคักเนาะ
ย
มีอีหลีจ้ะ
งามเลยครับผม ดีใจแห้งครับจนบ่มีแห้งลูก
<laughs>
จนได้นั่งเอื่นสะฝนเบ้ยตีกองใส่หลุดแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ครับสองดอกงามๆสะฝนสะฝน
อุ้ยสวยๆงามจ้า เอาอีกเลย
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
อีหยังล่ะ
เฮ็ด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 
โอ้อีกคมหนึงจ้ะอีกคมหนึง เอาเปิดเปิดเปิด
มาเบิ่งกัน
โอ้ ยงามงาม
ว้าย
งาม
ป๊
ระวังขาถือเด้อ
เอ้ยเอ้ยเจ้าเบิ่งแม่บัดนี้
อุ้ยสร้างกุ้งคืองามแห้งเทละบัดนี้
ไว้เลยเดี๋ยวให้สาวฝนมันเปิดทางให้ครับ เพราะว่าผมก็บ่เคยขุดนะครับเพิ่นว่าสิมีแปลวมี หยังเกาะสาวฝนเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
วันว่า
เป็นวันเด้อครับ
ไข่
ไข่บ่ใหญ่คือว่าหั่นเด้อ
ไข่งัวตัวนี้ขี้งัว <laughs> ไข่งัว
มีว่าไข่หมู
ใส่ละ เป็นแล้วบ่
เป็นแล้วนะ
โอ้ย <laughs> ตัวนี้เป็นนาง โอ้ยช้างคุ้ง เอ้ยนี่จัดตัวนางเพื่อน
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับ เอฟซี
จ้ะ
ในประเทศและต่างประเทศครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังซะฝน
มันนี่ มันนี่ก็มาลองหาตามหา คุดลูกเบาจ้ะพี่น้องหรือลูกกุจีใหญ่นะจ๊ะลูกเบานี่แหละจ้ะ
ครับ แม่นครับ
ควยแหลกเข้ากับพอแล้วจ้ะในวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ดจ้ะ
มาในบรรยากาศ แดดแห้งเด้อครับมื้อนี้
มาสวยจ้ะมือนี้
ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ
จ้า
หน้าตาเพิ่นสิออกมาแบบใด
ควยแหลกเข้าก็เห็นแล้วนั่งเฝ้าแล้วจ้ะ
จังไดครับ ครับผมมาเบิ่งนำกันเลยครับ
จ้ามาหอดปลาลองมาแวะเบิ่งเฮ็ดกอจ้ะเห็นอีหลีจ้ะ เพราะว่าเอาได้อยู่ละสาง อุ้ยเป็นเสือเนาะ เบิ่งจ้ะเพิ่นออกอยู่ได้แต่ว่าเอามาเบิ่งซ่าพี่
จะว่าจะได้สักผล
พี่น้องเพิ่นไม่มีคนมาเนาะ โฮมนี่เฮ้ยไปอีก นี่จ้ะ ออกจนเถาเบิดขึ้นมาก่อนนะนี่สองสามมือได้ปนจ้ะ สามดอกเลยจ้ะโฮมนี่ โอ้ยจะเป็นหยังคือมวนแห้งเลยสั่ง
มามามาพี่มวนก็พอเฮ็ดยามแรงนี่เอามาเบิ่งดิ
อีหยังล่ะวันนี้ โอ้ยเพิ่งขอเฮ็ดยามแลง้
โอ ยจะเด็ด
มาแวะเบิ่ง
พี่ครับดีใจหลายจนบ่มีแฮงยางครับ
เอ้ยก่อใหญ่จ้ะพ่อปนเลย
แม่นครับ
อ้าไปปนใส่ปอคอกังจ้ะ มันมันเริ่มเก็บน้ำซางเลยจ้ะบ่ได้พกมีดพกหยังมาแล้วจ้ะ เฮ้ย
โอ้ย
มันเน้นนะจ้ะ
โอ้ยหักเลยครับ
เอ้ ยเห็ดกอกอหนาเลง
นี่ว่า โอ้
เห็นเพิ่นอยากออกคักเนาะ
ย
มีอีหลีจ้ะ
งามเลยครับผม ดีใจแห้งครับจนบ่มีแห้งลูก
<laughs>
จนได้นั่งเอื่นสะฝนเมื่อยตีกองใส่หลุดแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ครับสองดอกงาม
อุ้ยสวยๆงามจ้า
สะฝนสะฝนสะฝน
เอาอีกเลย
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
อีหยังล่ะ
เฮ็ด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 
โอ้อีกโคมหนึงจ้ะอีกโคมหนึง เอาเปิดเปิดเปิด
มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ยงามงาม
ว้าย
งาม
พบ
วางขาถือเด้อ
เอ้ยเจ้าเบิ่งแน่บัดนี้
อุ้ยสร้างกุ้งคืองามแห้งเทละบัดนี้
เอ้ยทั้งงามทั้งแห้งแล้วบาน
เอ้ยหมานจ้ะหมานเก็บเก็บเก็บ
ว่าแต่สิพอหน่อยๆบ่ได้ตั้งใจมาเด้อครับมาส่องเบิ่งซื่อๆส่องเบิ่งไกลๆค่ำไกลๆคลองเด้อครับ
นี่จ้ะ ไม่เห็นดีๆเนาะ
แม่นครับเป็นดอกอู้ดอกนี่จุ่ม
ตัวนี้คืองามแห้งสิ
ๆงามเลยครับ
สีสดแห้งเนาะ
แม่นครับทองขาวๆ
มันจ้ะมัน
ในกระตาฮะ เอา
อุ้ยได้ตำปนได้แกงแกงก็ได้จ้ะนี่
แม่นครับพอได้อยู่ได้กินแล้วครับวันนี้
แม่นจ้า
โอ้ยเอาอีกแล้วครับ
พออีกแล้วจ้า
โอ้ย
ขาใหญ่สั่ง
ของแท้นี่ ค่อยๆเอาเด้อ เอ้ย ปูป่าปูป่าเลยครับ มีบ่
มีมี
ไปล่ะ เดี๋ยวไป
มามา มาเบิ่งเอาได้บ่นี่
อู้
เอาได้ก็เอาไปตำปน
ว่า คน
อือ เอาดีๆเอาดีๆ โอ้ยเอาได้อยู่จ้า
เออ
นี่จ้ะ อ้าวมันจ้ะมื้อนี้มัน
ครับ ไว้เลยเดี๋ยวให้สาวฝนมันเปิดทางให้ครับ เพราะว่าผมก็บ่เคยขุดนะครับเพิ่นว่าสิมีแปลวมี หยังเกาะสาวฝนเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
วันวัน
เป็นวันเด้อครับ
ว่าเพิ่นสิมีบ่ตัวนี้
ครับ สาวฝนเพิ่นเปิดทางครับเดี๋ยวผมสิ อันนี้ให้เพิ่นนำร่องครับ
ที่บ่เรียนเหรอจ๊ะ
โอ้ย
เห็นบ่
แม่นอยู่บ่ เนี่ยบ่แม่นคือกันบ่นะ
เดี๋ยวกันเด้อ คนหาเบิ่งก่อน
หัว
โอ้พี่เดี๋ยววันใหญ่
พอแล้วครับผม
นี่จ้ะมันสิลักษณะมันจะเป็นวันแนวนี้จ้ะ
เป็นวัน วันหยังสะฝน วันที่แดดแห้งหมดหรือจังได
อ๋อวันเบา
บ่ ครับ ที่เห็นขุดอยู่นี่ก็ บ่ได้ปาได้ปล่อยเด้อครับเพิ่นขุดแล้วเราก็สิทำการถมไว้อยู่เนาะสะฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเพื่อรักษาธรรมชาติรักษาอันนี้ไว้เนาะสะฝนเนาะ ดินแห้งค่อนข้างสิขุดยากครับ ครับ
คนนำบ่เป็นก็เสียจ้ะ
มามามาสิเฮ็ดให้มา
เดี๋ยวก่อนสร้าง ให้หอกหูคนก่อนเนี่ยสักคนใส่สร้างคุด
เอ้ยขาดเบิดเลยครับบัดนี้ ใช่เลยเฮ้ยหู โอ้สิเป็นไปจังซั่นเพิ่นควายเป็นแตกออกมาเลยบัดนี้
เป็นว่านค่ะต้องสังเกต
อ๋อ ใช่แล้วบัดนี้
นี่ดิ
บ่
คนนำบ่เป็น เสีย ถ้าฝนต้องเสียก็เสียกันละจ้ะ
แม่นครับ อืม
หักมา บ่
ก่อนสิมาฮอดนี้เฮาเฮ็ดหยังแหน่ซะฝน
เนี่ยเบิ่งเห็ดจ้ะ
เบิ่งเฮ็ดแล้วเนาะ
หมานอยู่เด้อจ้ะ
เอ้ยพอได้ปนแล้วเด้อครับ
ใส่หน่อย
อืม มันสุดแล้วบ่เฮ็ดน่ะสิมี
บ่
คือเป็นอันนั้นออกมาล่ะ
โอ้ย คือเลยค่ะเนาะ
มีแปลวบ่
มันก็ควายใหญ่อีก
การขุดนี่ลำบากครับเพราะว่า หากไม้เพิ่น ออกมาเรื่อยๆเนาะซะฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ใกล้แล้วบ่เฮ้ย
เอาจ้ะ
คือมันคือแตกออกมาหลายแท้
แต่คนหากันหามันถออยู่
แม่นบ่น่ะ
อยากจะเป็นเสียทีเดียว
อุ้ยครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งบ่
แม่นจ้ะ
ปีละรอบ
ยังเป็นวันลงไปอยู่
มามามา ข้อยขุดได้บ่นี่
เดี๋ยว หอหูก่อน
มันต้องมีหูอีก
แม่น
โอ้ย มือ มือก่อนนี่เนาะ
นั่นหอดแล้วได้ให้สร้างคุณคุด
ฮอดแล้วบ่มา มื้อก่อนพากันกินของหาของสูงครับ
สร้าง
มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้กินหยังซะฝนมื้อนี้
กินของเล็ก
<laughs> อยู่ใต้ดินเนาะมา
นี่ใส่สร้างคุดจะเห็นหูแล้ว เอาเห็นหูก็เปลี่ยนมือจ้ะ ลองให้สร้างทดลองมือ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นนางบ่เนาะ
มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเด้อครับ เดี๋ยวเปิดหน้าดินขึ้นก่อน
เดี๋ยวถ้ารุ่นถ้าเบิ่งตอนหอดเด้อจ้ะ มันก็ใช้เวลาโดนแน่เด้อจ้ะ แต่ขนาดวันก็ยังเลิกอยู่ <laughs> ต้องเป็นหูลงไปอีกเลิกจ้ะ อุ้ยเห็นใครเลยจ้า
สร้างคุณมันธรรมดานี่ครับฝีมือแฮง
โอ้ยเอง
<laughs>
สาวฝนขุดอีกเครื่องหนึ่งมันก็ขุดอีกเครื่องหนึ่ง
นี่ครับผมเปิดทางกันเด้อครับ
เอาเอาเคลียร์ขึ้นมา แต่ขันใส่คุดตอนเป็นวันนี่ยานวันเสียจ้ะ <laughs> คนเบิงบ่เป็นนี่บ่หูอีหลีเด้อจ้ะเออระวังถือไข่ คอยเด้อ หอดแล้วได้นั่น
ครับผม ฮะ
หอดแล้ว
ใกล้แล้วบ่เท่า
หอดแล้ว เดี๋ยวสักคนสิเปลี่ยนมุมจะให้สร้างจกขึ้นมาให้พี่น้องเบิง เอ้ย จกได้แล้วจกได้แล้ว หอดแล้วหอดแล้ว นี่จะใคร
โอ้โอ้ยตกใจเบิด
นี่ยังล่ะ
บอกมันเย็น
โอ้ย
โอ้ย
เฮ็ดอีหยังดอก สาวฝนเกือบแลนจังอันวันปิดอยู่นะ
เอาเท่าแม่นบ่นี่
แม่นว่างไว้ก่อน หนึ่งไข่
หนึ่งไข่ครับ
นี่จะไข่คุยบางใหญ่จ้ะ ลายบ่ โอ้ยลายแห่งจางคุณว่าสอง
เป็นหน่วยกลมๆนี่ ธรรมชาติเลยเนาะนี่
สามแม่นจ้ะ
ครับ
สี่ ห้า อุ้ยหก ทางไหนของสางเลยพี่น้อง
มาอีกแล้วเฮ้ย
เจ็ด เรือลายบ่ ไม่มีเจ็ดบ่
เปิด
เบิร์ดเอาแม่เพิ่นออกมา
ใช่ไหมเพิ่น
เศร้าหา นี่หันละ เจ็ดจ้ะ
โอ้เป็นแนวนี้นี่บ่
นี่แม่ถ้าเป็นเพิ่นเป็นตัวนางก็สิเป็นคือแม่เพิ่นหรือเพิ่นสิเป็นแมงบ่งซะเพิ่นกับพันหูเนาะจ้ะเนาะไปจังถาเบิ่งน้ำกันตอนสิแก้ให้เบิ่งจ้า
ครับหลังจากเนาะ
เฮาก็สิทมไว้เนาะ
ไหวครับ
เพราะว่าเป็น ถ้าฝนมาขุดทั้งผู้พี่จ้ะมองพี่น้องเพิ่นปล่อยงัวปล่อยควายเนาะ
งั้นรักษาธรรมชาตินำครับบ่ให้เป็นหลุมเป็นบ่อครับ
แม่นจ้า
เวลา ผ่านไปผ่านมา เพื่อ เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วสิตกเนาะฝนเนาะ
โอ้ยยามมาหาเห็ดแล้ว
แม่นครับยามงัวเพิ่นย่างอิหยังก็อันตรายครับ เขาผ่าขึ้นมาก็โอ้
เห็ดละโงกได้จ้าแถวนี้
นะครับครับ
ละโงกแถวพระลาน
ทำการกวดเห็นนะครับ
อ้าว
เอาครับผม
จ่อเบิ่งก่อนจ้ะ
พี่น้องเฮาเบิ่งซะฝน
คือสิเป็นแมงบ่งอยู่
อืม
อืม ไก่แล้วไก่แล้ว
โตจังได๋
นี่เลยจ้ะมันเป็นแมงบ่งโกอยู่
อืม
ไก่ตัวนี้มันสิไก่ทองเหลืองจ้ะอีกประมาณ
อืม
เดือนหน้าก็สิเป็นตัวนางเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ถ้าเฮาได้ขุดแล้วก็สิเอาไปจ้ะ
ครับผม
เพราะว่ากินได้อยู่จ้ะ บางฐานเพิ่นก็บ่มักแล้วจ้ะบางฐานเพิ่นก็สิให้รอให้เป็นนางเหมือนตัวนี้จ้ะตัวแม่เพิ่น
อืม
แล้วเบิ่งว่าควายนี่เพิ่นสิอยู่บ่ ถ้าคนว่าออก
ตอกแล้วหูเปิดอ่ะ
นี่จะหูเปิดออกเลย
อืม
เสียดายเลย
เอาครับตามรุ่นตามหากันครับแต่บรรยากาศแดดแห้งเด้อครับนี่ ครับพอแล้วครับ อืม เห็นบ่
คือบ่เห็น
มีวันอยู่
บ่ มันบ่มันบ่เป็นตัว บ่เป็น
ครับ หายากอยู่เด้อครับหาน้ำพะลานหาน้ำ ปลาน้ำทางคลอง งัวคลองอันคุ้ยเพนยางครับนี่ครับ ไปกันเรื่อยๆครับ สิลองมึงอีกจักขวยหรือสองขวย เนาะสะฝนเนาะ คันจะเกิดเพิ่นยังเป็นโตนางโตอันนี้อยู่ก็สิได้เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่เด้อครับ ก็สิเป็นโตบ่งโตอันนี้อยู่ก็สิปล่อยรอถ่ายเพิ่นใหญ่อีกสักพักจั่งสิพาพี่พาน้องมาขุดเบิ่งใหม่เด้อครับ มาตามรุ่นตามเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ ว่าขวยต่อไปสิเป็นจั่งใดแน่ครับ
อ่าสะฝนขุดหอดหัวไว้แล้วจ้ะ สร้างขุดต่อ จะมีไข่เพิ่นบ่ เป็นขวยขี้งัวจ้ะตัวนี้ ถาอุ่นเบิ่งจ้ะ มาแถบนี้เห็นหลายขวยอยู่จ้ะแต่ว่ามีแต่ขวยออก ไก่หอดหรอมาสร้าง เห็นหรอวะ ขุดลงไปโลด เป็นยังไงหอดหรอวะ เห็นหรอวะ
ลองดู
เลิกแท้
เลิกเลย
ยังควายหน่อยๆนึง
เลิกเลยก็หาไม้ตันพร้อม
อืมซับออกเอา แบบตัวนี้ควายนี่สิลองขุดยาวๆให้เบิ่งจ้ะ ใส่เวลาโดนเด้อจ้ะ เลิกแข่งเนาะสางเนาะ
เด้อครับ
ตัวนี้วันอยู่บ่เลิกแต่ว่า หูตัวเป็นหูเพิ่นเลิก นี่ค่ะพี่น้องรุ่นน้ำแล้วใกล้แล้วบ่ เห็นแล้วบ่
แต่สิเบิดแห้ง
<laughs> ว่าแนวนั้น
เอ้ย คอยถึงเลย โอ้
เจ้าสัวถือบ่
เออ
เอาขึ้นมาเบิ่ง นี่จะไข่
ไข่บ่ใหญ่คือว่าหันเด้
ไข่งัวตัวนี้ขี้งัว <laughs> ไข่งัว
มีว่าไข่หมู
ใส่ละ เป็นแล้วบ่
เป็นแล้วเนาะ
โอ้ย <laughs> ตัวนี้เป็นนาง โอ้ยทางกุ้ง เฮ้ยนี่จัดตัวนางเพื่อนเอาเอา อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทางอีกก่อน
อุ้ยเสียดายได้สางมันแบบหลายขวยเองแต่ว่าไม่ได้ตัวออก เอ้ยเป็นนางเป็นนางสืบเสียงสาง เอารุ่นรุ่นนี้จะใครจ้ะ งัวขี้งัวนี่บ่ป่วยบ่ใหญ่ อือ ตัวที่สอง สาม <laughs> สี่ ห้า เอ้ย โอ้ เจ้าอย่าเฮ็ดหน้าตาคือสิเบิดละ
เบิด
หกบ่
เบิดแล้วครับใช่แน่
หาเอาไง โอ้ยมีหกจ้ะ
แม่เบิดแม่แม่บ่มี
แม่เพิ่นตายหรอมั้ง มีบ่
เจ
เออบ่ทันตาย อ้าวแสดงสิได้หาต่ออยู่จ้ะนึกว่าได้สิเป็น ตัวบ่งเบิด ตัวแมงบ่งโกอู้ยเป็นนางงามๆอีนี่จ้ะนาง
เอาครับพอแล้วเด้อครับสาวฝนเปิด
หน่อยเนาะ
ทางก่อนครับ เป็นวันเลยครับเห็นบ่ครับเห็นนำบ่
วันนี้ดีแน่จ้ะ
เป็นหยัง
อยู่ในโฮม
นี่เป็นสงสัยสิเป็นขี้งัวเด้อครับ แม่นบ่
หน่อยเนาะ
หน่อยครับแต่ลักษณะขี้ควายนี่มันสิใหญ่
เป็นขี้ขี้ควาย คือคือควายแหลกเข้าคุณนะจ๊ะ
แม่นครับ ส่วนไข่เพิ่นนี่โอ้
อ้าวขอที่สร้างอะได้บัด
ไม่รู้
เปิดไว้เลย
เอาครับมานำกันเบิ่งครับควายนี่สิเลิกบ่
จ้ะ
ว่าหากใหม่ร้ายให้ครับ
สาวฝนกับสร้างกุ้งก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะสร้างเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆครับทุกแรงเชียร์แรงใจผู้ที่เข้ามารับชม ของชีวิตเฮ็ดเด้อครับ ก็ ขอบขอบ บ่ว่าสิเป็น ไอ การกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆครับสำคัญเบิดเด้อครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สุขูสุคนเด้อครับผู้อยู่ทางไกลทางไกลผู้ไปสู่งาน
คอมเมนต์เนาะ
จากบ้านไปครับก็ สู้ๆเด้อครับอย่าท้ออย่าแท้ ทุกปัญหาก็มีทางออกครับคอยเฮ็ดคอยแก้กันไปเด้อครับเอาสักคนเนาะ
จ้ะ
บางเทื่อ
ผู้
ต้นทุนชีวิตคนเฮาก็บ่คือกันครับ
แม่นจ้ะ
บางคนก็เกิดมาก็ มี บางคนก็เกิดมาก็บ่มีเนาะ
จ้า
แต่ว่าจังใดก็สู้ต่อไปเด้อครับผม
สกุลกับสร้างกลุ่มนี่ก็ออกหาอยู่หากินซุมื้อละจ้ะพ่อได้คลิปให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นครับ ครับผม
แต่คันบ่ได้ถ่ายคลิปก็หาคือกันจ้ะ
แต่ว่าบ่ได้เนาะ
<laughs> หาแถทุกมื้อเนาะ
แม่นครับหาอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายที่บ่ได้ถ่ายก็ย้อนว่า
แต่ว่า ตั้งแต่เฮาถ่ายคลิปมานี่เฮาต้องหาให้ได้เนาะ
พี่มาพี่
นี่
พี่ครับพี่
ซื้อละ อู้ห่อทำเพิ่นแล้ว อ่ะจ้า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 
เอ้ยครับ
เฮ้ย อ้าว
สิ่งบางอย่างก็ลำบากคือกันเด้อครับเบิ่งนี่ <laughs> เพื่อสิพ้อเพิ่นครับ
แต่บ่เลิกเนาะสั่ง
แม่นแต่ว่าก็เอ้า
นะ
มาเบิ่งกันครับบัดนี้
ถ่ายดูน้ำกันจ้ะเอาสั่งนะ เฮ้ย ส่งเป็นส่งไหนเนาะ
อันกอดคือบ่กลม
สันนึงมีตัวบ่ เพิ่นเน่าเบิดบ่ ดังบ่
บ่ทางได้เฒ่า
โอ้ยสาวฝนคิดว่าเพิ่นเน่าเลยนี่จกข้างในเบิดกัน ยังวันบางแหน่นเนาะสางเนาะ โอ้ยแม่เพิ่นคือยังอยู่ แม่สิได้แต่แม่เพิ่นบ่
บางหูบางควยกับ บ่คือกัน แต่ว่าทำนี่แบบใหญ่เลยเด้อทุกคน
เพิ่นว่าเป็นไข่ดินะ เห็นบ่
นี่ อืมครับ
อ๋อแกเบิ่งนี่ แกเบิ่งสาวฝนว่าเพิ่นเน่า หันบ่ดัง นี่บ่ แกเอาเลยนั่นสาวฝนว่าเลย ถ้าเพิ่นนี่มันสิดัง เอ้ย นี่บ่
ดังอยู่แต่บ่มีครับ
โอ้มันตาย
ตาย
เอาอีกไข่หนึ่ง
นี่นะครับ บางเทื่อก็บ่เป็นตามที่คิดปานใดเด้อครับ
แม่นจ้ะโอ้บ่มีจ้ะเอาเอาแต่แม่เพิ่นไว้นี่จ้า
นี่ครับ อ่า รอบนี้ฟ้าวครับ <laughs> อุ้ย
<laughs>
พออีแม่เอ้ยบานนี่ แดดเดือนสองเสาฝน <laughs> แดดข้างแดดแน่แต่ครับบานนี้ โอ้ย ตอนนี้เวลาเที่ยงเด้อครับนี่ว่าแดดแบบแห้งเลยครับฝนเนาะ อุ้ยครับเอา ตามบุญตามหากันเบิ่งครับอีกสักพักครับ ว่า สิได้พอจะควายครับส่วนมากพออยู่เด้อครับแต่ว่า เพิ่นออกเบิดครับ อุ้ยแดดคักแดดแน่ครับบัดนี้ เอาครับผม ก็สิได้พากินข้าวจะข้าวเนาะครับย่างหาสักพักครับแต่ว่าควายเพิ่นก็ บ่หลายอยู่ครับแต่ว่ามันออกออกเบิดเนาะสะฝนเนาะ ก็สิได้พา สะฝนมันพากินข้าวครับ ย่างมาสักพักแล้วโอ้ย ไปต่อไปได้ต่อไกลบ่เลยเฮ้ย ไปต่อไปได้ต่อไกลบ่ แดดแห้งปานนี้นี่ บ่แม่นสิเอาอีกจักขวยสองขวยก็สิอวยแล้วบ่ พี่ครับ อุ้ย เฮ็ดเฮากับโปกไว้อย่างดีครับพี่ มื้อนี้ก็บ่ได้บ่ได้เตรียมกระตามาคักปานใดเด้อครับว่าแต่สิบ่พอเฮ็ด เลยลองเข้าเบิ่งซื่อๆว่าอยู่ไกลค่ำไกลห้องสิมีเห็ดบ่ก็ พออยู่ครับหกเจ็ดดอก ก็เลยมานำหานำขุดเบ้าครับ เอาครับถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันหลังจากที่เฮากินข้าวแล้วเนี่ยว่าสิเป็นจังไดลองไปโซนอื่นเบิ่งเนาะ ครับบรรยากาศก็แดดแห้งอยู่ครับ อืมตามมาซองมาซ้อมมึงครับบ่ค่อยได้เตรียมตัวมาปานใด เอาไว้รอบหน้าเด้อครับเดี๋ยวผมสิพาสาวฝนมาแต่เช้าแหน่เนาะสาวฝนเนาะ ครับผมถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันครับ
สฝนพาพี่พาน้องมาสรุปผลงานการหาอยู่หากินมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้าพิกัดกับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ไปแวะเบิ่งเฮ็ดกอกับมันจ้ะได้หกดอกได้แกงได้ป่นจ้ะ นี่ลูกขี้เบาสีสาวฝนมาเลาะหาเบิ่งจ้ะหมานอยู่จ้ะ ขุดหลายขวยอยู่จ้ะพี่น้องตัวเน่าแล้วก็ออกเบิดเนาะจ้ะ นี่ ตัวนี้เป็นนางจ้ะตัวนี้กำลังสิเป็น ตัวไข่ใหญ่นี่คือควายขี้ควายเนาะจ้ะ ตัวนี้ ของงัวจ้ะขี้งัวเนาะ ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะ ผู้ใดเคยกินกับคอมเมนต์เข้ามาในเด้อจ้ะนี่ลูกขี้เบาหรือนางเบาจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ว่าง่ายๆก็เป็นกุจีไงล่ะจ้ะ มื้อนี้เฮากับมานสองอย่างแล้วจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนก็สร้างกลุ่มเศษยังให้พี่น้องเมืองอีกจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า